สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ในเดือนตุลาคมปี 2564 นั่นเอง และคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมอลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทยนะคะ ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศีใครดูแบบตะวันตกเนี่ยลองปรับฟังปรับใช้นะคะ แล้วลองดูว่าสำหรับกับช่องอลิสแล้วเนี่ยทุกคนน่ะดูว่าตัวเองตรงกับราศีไหนก็ให้ยึดเป็นราศีนั้นละกันนะจ๊ะ วันนี้ใช้ The Book of Shadow Volume 2 นะ ซึ่งอลิสจะแบ่งเป็น 2 สถานะเหมือนเดิมที่คนโสดหรือคนแอบชอบนะคะ แล้วก็คนคุยซ้อนคนมีตัวละครอะไรเงี้ยก็จะเป็นฝ่ายคนมีคู่นะคะ หรือถ้าแบบรู้สึกไม่มั่นใจอะไรเลย ฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วดูว่าสิ่งที่อลิสอ่านตัวตนเนี่ยตอนนี้สถานการณ์คุณมันตรงกับสถานะไหน ก็ให้ยึดคำแนะนำจากสถานะนั้นไปปรับใช้ละกันนะจ๊ะสำหรับชาวราศีธนูเป็นชาวราศีธาตุไฟด้วยเนาะชาวราศีธาตุไฟปลายปีแล้วด้วยนะคะกำลังจะเข้าสู่โหมดของวันเกิดแล้วด้วย วันนี้คนโสดขอเริ่มที่คนโสด ขอดูว่าทำไมยังโสดอยู่ จะหมดปีแล้วเด้อนะ อีก3เดือนก็จะหมดปีแล้วทำไมชาวธนูยังโสดหรือ mindset หรือทัศนคติหรือ เรื่องของการแอบชอบอะไรแบบนี้ละกัน เรามองว่าตัวตนดีกว่า ชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าจะโสดนะ ถ้าจะโสดแปลว่าคุณกำลังโฟกัสเรื่องอื่น ไม่ใช่เรื่องรัก เรามองว่าอย่างนั้น เพราะว่าถ้าธนูจะเอาความรักสักอย่างเนี่ย ยังไงก็ได้ ยังไงก็มี เรารู้สึกว่าชาวธนูอ่ะมีเสน่ห์แล้วก็ไม่ได้เป็นคนมีคู่ยากขนาดนั้น แต่ที่มันไม่มีก็เพราะว่าก็ไม่ได้อยากมีจริงๆอ่ะ หรือบางทีแล้วนะคะ ประสบการณ์เรื่องราวในอดีตเนี่ย มันก็สั่งสมจนทำให้ธนูเองรู้สึกว่า อยู่คนเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้เหมือน mindset คือแบบอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะว่า คนเดียวแล้วมันคล่องตัวกว่าทำอะไรในสิ่งที่อยากทำได้มากกว่า อาจจะเป็น mindset แบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ต้องมีจริงๆจังๆก็ได้ หรือถ้าใครเพิ่งโสดมานะเพิ่งโสดมาเพิ่งเลิกมาเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมเรายังมองว่าคุณเองค่อนข้างจะเลือกตัวเองมากกว่าค่ะ แต่ถามว่ายังอยากมียังมีความเหงาไหมจริงๆชาวธนูเนี่ยสายเหงาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สายแบบคุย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 ไปเรื่อยเลยนะใครมาส่องธนูนี่น่าจะรู้ว่าแบบคุยกับธนูทั้งทีก็ต้องแบบว่าเอะใจกันนิดนึงแหละว่าธนูเนี่ยมีคนคุยกี่คนอะไรประมาณนี้ คุณเองรู้ตัวไหมว่าคุณเจ้าชู้ฮะชาวธนู แต่บางทีคุณเองก็แบบก็มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า โอเคไม่ว่ากันแม่ไม่ว่านะคะ แม่เข้าใจธนูดีนะคะ แต่ว่าทีนี้เรามามองว่าตัวเสน่ห์ดึงดูดหรือว่าในมุมมองของความรัก เสน่ห์ที่จะดึงใครเข้ามาในเดือนตุลาคมเนี่ยเรารู้สึกว่ามีนะมีในเรื่องของการ action ค่ะคือถ้าเป็นธนูที่ action เยอะเนาะมี activity มีกิจกรรมมีคนเป็นคนทางโซเชียลเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแสดงออกอะเป็น extrovert ละกันเนาะไม่ใช่ introvert เป็นธนูที่เป็น extrovert เนี่ยก็ค่อนข้างมีเสน่ห์สูงพอตัวเลยนะคะแต่ถ้าเป็น ธนูที่แบบ introvert ก็จะเป็นเสน่ห์แบบความเงียบหรืออารมณ์แบบเฮ้ยเจ้าชายเย็นชาเจ้าหญิงเย็นชาแบบเดาทางไม่ถูกอะไรเงี้ยยิ่งเป็นธนูด้วยแล้วก็ฉันก็เดาใจทางเธอไม่ถูกด้วยอะไรเงี้ยเป็นไปได้ที่ เสน่ห์ของคุณอาจจะทำงานแบบแตกต่างกันเนาะธนูแต่ทำงานแบบ10คนก็เสน่ห์แตกต่างเลยคล้ายๆพิจิกเหมือนกันเพราะว่าพิจิกกับธนูมันก็มีความใกล้เคียงกันเนาะมันเป็นเดือนติดกันอิทธิพลของชาวธาตุไฟด้วยเรารู้สึกว่าจริงๆเสน่ห์เนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าชาวธนูจะใช้หรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าวันนี้อยากจะเก็บตัว ฉันก็จะเก็บตัวฉันไม่สนใจว่าใครจะมา ตัดสินอะไรฉันแต่ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าแคร์นะธนูถ้าแคร์ใครมากค่อนข้างที่จะแบบ โยนทุกอย่างไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอันนี้ก็อยากให้ระวังก็พยายาม control ละกันนะคะแต่เดือนนี้ละกันนะในมุมของความรักใครที่แอบรักแอบชอบหรือว่าอะไรเนี้ยอลีรู้สึกว่าคนที่จะ มาติดคุณหรือว่ามาแบบอะไรนะเสน่ห์ที่จะดึงดูดเข้ามาจะเป็นแบบอารมณ์คนที่ดูมีความแบบ ทั้งแก่กว่าไม่ก็เด็กกว่าแต่มันไม่ใช่เพื่อนกันหรือคนที่เท่ากันอ่ะมันไม่เด็กกว่าไปเลยอ่ะเด็กแบบเด็กเด็กไปเลย ก็แก่กว่าไปเลยเรามองว่าอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าจะมีคนมาติดพันกับคุณเนี่ยคือคนที่แตกต่างกับคุณไปเลยนะคะถ้าใครที่อยู่กับสังคมมีเด็กเยอะๆเรามองว่าเจอเด็กแต่ใครอยู่สังคมที่มีผู้ใหญ่เยอะๆก็จะเจอผู้ใหญ่ที่เข้ามาติดพันและเสน่ห์จะดึงดูดแบบนั้นแต่ถ้าเป็นแบบ feel แบบอายุไล่เลี่ยกันเป็นเพื่อนกันเรามองว่าไม่ค่อยดึงดูดเข้ามาดีกว่าหรือถ้าคุณกำลังแอบชอบเพื่อนหรือคนที่อายุใกล้เคียงกันเนี่ยเดือนนี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงใจหรือตรงประเด็นสักเท่าไหร่จะพุ่งจะทำอะไรก็อาจจะต้องคิดเยอะๆนิดนึงนะคะแต่ถามว่ามีใครเข้ามาหรือความรักดีไหมเรามองว่าเฮ้ยดีนะคือถ้าใครโฟกัสเรื่องความรักแล้วอยากจะแบบเริ่มต้นความรักเนี่ยเรามองว่าเปิดใจได้ชาวธนูแต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองยังอยากเอาเรื่องอื่นก่อนอยากใช้ชีวิตเห็นไหมสาเหตุว่าโสดอะใบแรกที่ลิศอ่านไปอะถ้าคุณไม่ได้อยากที่จะมีจริงๆชาวธนูก็อย่างที่บอกเอาช้างมาฉุดก็ไม่ได้หรอกว่าจะเอาความรักหรือเปล่าก็คุยได้เรื่อยๆ friendly ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วกันฝากไว้สำหรับ ชาวธนู เรารู้สึกว่าคุณแอบจะมีใจนะคนที่กลายเป็นแบบเจ้าชายน้ำแข็งเจ้าหญิงน้ำแข็งไม่ค่อยมีใครเข้ามาแบบกระตุ้นชาวธนูคนนี้ได้เลยเนี่ยเดือนนี้ฉันว่าได้เจอจ้ะ เจอคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นแบบเชิงของการแบบ take care กันอะ moment การ take care moment การแบบให้กำลังใจ moment การ healing อะไรอย่างเงี้ยเจอคนแบบนั้นมากกว่าแล้วธนูก็แพ้ทางไปเลย เป็นไปได้เป็นไปได้ดังนั้นค่ะจะโสดหรือไม่โสดเดือนนี้เรามองว่ามีโอกาสได้เจอละกันแต่จะ commitment เราคิดว่ายังนะเพราะว่าธนูยังมีตัวเองเยอะอยู่กลับไปที่ใบแรกตลอดอะใครฟังยังไม่รู้เรื่องอะกลับไปที่ใบแรกเลยว่าสาเหตุที่คุณโสดเพราะว่ามันยังมีปมยังมีแบบว่าการเลือกตัวเองเป็นหลักมากกว่านะคะประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องราวสำหรับคนที่โสดนะคนโสดหรือคนแบบแอบชอบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสน่ห์ดึงดูดก็จะประมาณนี้แต่ถ้าใครแบบว่าอุ๊ยเดทแล้วเดทอยู่คุยอยู่นะคะ มาดูคนที่มีตัวละครหรือคนที่มีคู่กันบ้างนะ สถานการณ์ความสัมพันธ์เนาะคนมีคู่สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทำงานหนักพอตัวเหมือนกันค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างคนต่างเต็มที่โชคดีหน่อยค่ะที่ธนูเองไม่ได้มีปัญหากับตัวของคนรักแต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับคนรอบข้างหรือตัวของตัวเองนะคะเช่นความคิดที่ฟุ้งซ่านหรือเหนื่อยจากการทำงานมากเกินไปเครียดมากไป ไม่มีความสุขกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีคนรักคอย support เรามองว่าความสัมพันธ์ของชาวธนูไม่ได้แย่เลยนะแต่ชาวธนูเองอาจจะรู้สึกแย่ไปโดยปริยายจากเรื่องที่ตัวเองคิดอะค่ะจากจิตใจตัวเองเพราะว่า บางทีพอเราคิดลบคิดดิ่งเป็น negative แล้วอะเราก็จะส่งพลังงานลบเนี่ยออกไปกับความสัมพันธ์เหมือนกันหรือบางทีมันก็ไปทำให้คนรักรู้สึกแย่ไปด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะดังนั้นใครเป็นอยู่ก็รีบๆดึงตัวเองกลับมาละกันเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แค่อยากอ่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาแต่ถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่แต่มันก็มีการปรับตัวหรือว่ามีเรื่องใหม่เกิดขึ้นด้วยนะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับคุณด้วยเช่นเตรียมตัวที่จะมีบุตรเตรียมตัวจะมีน้องมีลูกเตรียมตัวอยากจะแต่งงานใครที่เดทกันอยู่คุยกันอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะ special ขึ้นได้ไหมเธอกับฉันจะแบบให้ความสำคัญมากกว่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ค่ะพอมันมีเรื่องใหม่กลับมากับสถานการณ์ที่ผ่านมาเดือนนี้จะเป็นบททดสอบแล้วนะคะความเหนื่อยล้าในจิตใจในทั้งด้านใจและด้านกายนะเหนื่อยทั้งกายและใจชาวธนูค่อนข้างจะเหนื่อยทั้งกายและใจเพราะว่าเป็นเรื่องของอย่างอื่นหมดเลยเรามองว่าใครทำงานเดือนนี้ก็ทำงานหนักตุลาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการทำงานเป็นเดือนแห่งการแบบ passion ตั้ง passion ดูแลตัวเองหรือบางคนอาจกำลังเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะรู้สึกว่ามีปัญหากับตัวเองเนี่ยเป็นหลักเลยชาวธนูไม่ต้องไปมองใครเลยภาระต่างๆคือมันทำให้ชาวธนูไม่ได้โฟกัสแล้วก็ไม่ได้อยู่กับคนรักแล้วก็เกิดความละเลยด้วยนะคะใครที่มาส่องแฟนตัวเองอยู่นะคุณจงเข้าใจธนูนะว่าเดือนนี้ธนูอาจจะมีความแบบเปลี่ยนไปดูไม่เป็นธนูเลยดูไม่เป็นเขาเลยเขามีใครหรือเปล่าคุณอย่าไประแวงเขาเรื่องนั้นเรารู้สึกว่าถ้าธนูจะมีจริงๆอ่ะ ธนูจะมีแล้วแบบแอบไม่ค่อยมิดอ่ะธนูเป็นคนที่นอกใจคนไม่ค่อยเนียนเราพูดอย่างนี้ดีกว่า คือแบบถูกแฟนจับได้ตลอดแหละแต่ว่า ในเดือนนี้มันไม่ใช่ feel นั้นอะมันเป็น feel แบบเหนื่อยกับหลายๆอย่างเหนื่อยกับชีวิตหรืออารมณ์แบบภาวะซึมเศร้าเข้ามาหรือเปล่าใครมีแฟนที่แบบมีภาวะอย่างนี้อยู่ก็อาจจะแบบกำเริบขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะก็อยากให้ระวังด้วยเนาะในเดือนนี้สิ่งเด่นๆที่มันจะเกิดขึ้นเลยแล้วก็ปัญหาอุปสรรคอย่างที่บอกความเครียดเลยค่ะแล้วก็เรื่องราวในอดีตมักจะกลับมาทำร้ายชาวธนูอยู่เสมอเพราะว่าคุณไปดิ่งคุณไปจมมาจากความเหนื่อยทั้งกายและใจที่รีบบอกไปว่า บางทีคุณเหนื่อยแล้วคุณกำลังหาข้ออ้างที่จะไปลงอ่ะหรือพยายามดึงอะไรว่ากูเหนื่อยอะไรวะกูคิดอะไรอยู่วะแล้วก็แบบมากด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 มาตีตีตีกับตัวเองพอมันตีไปตีมามันกลายเป็นเหมือนมันสะสมมานานแล้วสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนระเบิดตู้มทีเดียวดังนั้นเดือนตุลาเป็นเดือนระเบิดเหมือนกันนะ อยากให้ธนูแบบ control ดีๆใครที่ฟังอยู่เป็นแฟนธนูด้วยก็อยากให้คุณดูแลเขาให้มากๆเดือนนี้เอาใจใส่กันมากๆนิดนึงเพราะว่าในความสัมพันธ์น่ะยิ่งใครที่เพิ่งคุยกันด้วยนะหรือเดทกันอยู่เนี่ยเราบอกเลยว่าถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดจริงนี่สายแบบสายเดทแบบ 4-5 เดือน up ไปแล้วอ่ะคือจะเป็นแฟนได้แล้วอ่ะเดือนนี้น่าจะเป็นบททดสอบว่าถ้าผ่านบททดสอบนี้ไปได้คุณก็จะได้ commitment กันคุณก็จะได้เป็นแฟนกันคุณก็จะได้เป็นคนรักกันแต่ถ้าคุณผ่านบททดสอบอันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ move on ไปเลยมันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือ reset ใหม่อีกรอบนึงว่า เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของเราเนาะแต่ถ้าใครที่แต่งงานแล้วเป็นแบบครอบครัวคนรักแล้วอะอลิบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะมีระเบิดเวลาระเบิดขึ้นมาได้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของอดีตหรือปมด้วยสุดท้ายไพ่จึงแนะนำนะคุณลองฟังคำอลิสไว้นิดนึงค่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ทั้งหมดแต่อลิสคิดว่ามันอาจจะช่วยคุณสัก 10% 20% ก็ยังได้เนาะ เราขอพูดคำหนึ่งกับชาวธนูว่า คุณมีช้อยให้เลือกนะ คุณไม่ได้ว่ามีทางเลือกเดียวในชีวิตขนาดนั้น บางครั้งคุณอาจกำลังรู้สึกสับสนมากๆกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็เกิดขึ้นกับหน้าที่การงานของคุณเกิดใน ครอบครัวของคุณอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจงเชื่อเถอะว่ามันไม่ได้มีทางเลือกเดียวเสมอไปนะคะ6 บวก 4ไม่ได้10เสมอไป7 บวก 3เป็น10ก็ได้5 บวก 5เป็น10ก็ได้1 บวก 9ก็เป็น10ก็ได้ มันมีวิธีการอีกหลายอย่างที่คุณจะได้ปรับใช้และได้ลองทดลองอะไรหลายๆอย่างดังนั้นความสัมพันธ์คุณก็เช่นกันถ้าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ลองซิกแซกดูบ้างลองเปลี่ยนมุมมองลองเปลี่ยนวิธีการในการเข้าหาคนรักเพิ่มเติมได้แล้วก็คนรักถ้าฟังอยู่ ก็อยากให้คิดแบบชาวธนูเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้องมีการแบบพลิกแพลงกันไปด้วยเพื่อให้มันผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้ชาวธนูทุกๆคนเลยค่ะยังไงเดือนหน้าเรามีมาเจอกันอีกรอบหนึ่งส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามฝากไว้ด้วยนะจ๊ะมีการเล่นพิธีการมีหัวข้อน่ารักน่ารักมีทั้งจริงจังแล้วก็มีทั้งแบบให้เป็นความสุขฟินๆด้วยยังไงเข้ามาคุยกันเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย